Packaging ตัวนี้ครับผมอยากให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ เพราะว่าครบทั้งเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน เรื่องของการออกแบบแล้วก็เรื่องของ brand image นะครับ เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือ มันกล่องทรงตั้งครับ มันทำให้ก็ตั้งง่ายเก็บง่ายแล้วก็จัดโชว์ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกล่องนี่มีการทำลิ้นขัดนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะบรรจุนี่มันสามารถจะพับให้มันแบนๆเพื่อจัดเก็บจัดส่งได้ง่ายนะครับ ส่วนเรื่องของการออกแบบเนี่ยจะเห็นว่าแม้ว่ามันจะไม่ต้องออกแบบโดยใช้ดีไซน์ที่มันไทยจ๋า แต่ก็สามารถสะท้อนบางอย่างความเป็นไทยได้นะครับของความเป็นสีดำด้าน แล้วก็มีสีทองนะครับ ในขณะที่ตัวสินค้าซึ่งเป็นกระเทียมดำเนี่ยเขากล้าที่จะใช้background สีดำครับ ตัวกระเทียมดำอาศัยแค่เปลือกกระเทียมบางๆนะครับ ก็สามารถตัดนะระหว่างตัวสินค้ากับ background มาได้ พอกล่องโดยรวมเป็นสีดำมันก็เน้นเรื่องของความเป็นกระเทียมดำให้ดีขึ้นอีกนะครับ โดยถ้าพูดถึงด้านหลังเนี่ยการออกแบบฉลากข้อมูลต่างๆนี่ทำได้ครบถ้วนมืออาชีพมากๆ แล้วพอโดยรวมเรื่องของ brand image คือมันทำให้สินค้าดูพรีเมียม ดู high-end แล้วก็ดูแพงขึ้นนะครับ สินค้าตัวนี้ก็ตอนนี้เข้าไปวางขายใน Gourmet Market แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องชื่นชมเจ้าของสินค้าที่กล้าลงทุนกับ packaging นะครับ เดี๋ยวให้ดูdetail นิดหนึ่งนะครับ ตัวกล่องเนี่ยมีการปั๊มสีทองลงไปนะครับ กับตรงรูปสินค้ากระเทียมดำเนี่ยมีการปั๊มให้มันนูนขึ้นนะครับ ใช้สีเหมือนไม่เยอะแต่ทำให้รู้สึก colorful แล้วก็คมได้ อันนี้ชื่นชมมากๆนะครับ ก็ให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ B Garlic กระเทียมดำ Original นะครับ